อันนี้เป็นกล้วยเอ่ออบเนยใช่ไหมคะเนี่ย
อบเนยค่ะมีหวานมีเค็มค่ะ
อ๋อ อันนี้ทำทุกวันไหมคะ
ก็ไม่ทุกวันแล้วแต่มีของค่ะ มีกล้วยก็ทำ ตอนนี้กล้วยก็ไม่มี
อืม
กล้วยมันแล้งก็หมดไป ก็ทำเป็นบางวัน
อ๋อ เอาอันนี้ได้ทำอันนี้อันนี้ของอันไหนคะเนี่ย
หน่อไม้ดองค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นหน่อไม้ดองเนาะ คือเป็นโหลเลย
ใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นสินค้า OTOP เนาะบ้านอู่เรือ
ค่ะ
อันนี้ก็มะม่วงกวนเนาะ
ค่ะ
เป็นสินค้า OTOP เลยนะคะเนี่ย นี่ ก็มีอันนี้
มะขามเปียก
มะขามเปียก
ค่ะ
แกะเมล็ดออกแล้ว พร้อมใช้เลยแพ็กเกจสวยๆ
ก็ บ้านอู่เรือนะคะ หรือถ้ารู้จักกันทั่วๆไปก็คือแพอู่เรือ นะคะ ก็เชิญชวนนะคะ ท่านใดที่ชมอยู่นะคะ ก็ช่วงวันหยุดนะคะ เทศกาลหรือเสาร์อาทิตย์ หรือวันธรรมดาเราเปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่มีเว้นวันนะ ก็เชิญชวนนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดมานาน แต่ว่ามีการปรับปรุงนะคะ อาหารราคาย่อมเยา อาหารสดนะคะ มีเสื้อชูชีพไว้รองรับความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว หรือจะดูเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก ครัวอู่เรือนะคะ เชิญได้ค่ะ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ
บ้านอู่เรือยินดีต้อนรับค่ะ เย้